สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Tree of Savior Neverland กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้ที่จะทำยังไงให้สายฟรีอย่างเราเนี่ยเติบโตได้ไวดันพลัง 200,000 บวกๆ แล้วก็ลงดันได้ง่ายยิ่งขึ้น จะมีวิธีอะไรกันบ้างนั้น ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆ เยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมาเข้าใจในส่วนของระบบเลเวลของตัวเกม Tree of Savior Neverland ก่อนนะครับ ในช่วง 1-3 วันแรกนะครับ วันที่ 1 จนถึงวันที่ 2 เนี่ย ระบบจะปล่อยเลเวลตามปกติเนาะ แล้วก็ในช่วงของวันที่ 3 ครับ ระบบจะทำการจำกัดเลเวลไว้นะครับ ให้อยู่ที่เลเวลประมาณ 37 นะครับ แล้วเราจะเริ่มปลดเลเวลไป 41 ในวันที่ 4 ซึ่งในช่วงนี้ครับมันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องทำของฟาร์มของเตรียมของอะไรต่างๆเนี่ยให้พร้อมแล้วก็ในส่วนของระบบเก็บตกต่างๆเนี่ยหรือว่า tutorial ที่ตัวเกมสอนนะเพื่อนๆจะต้องทำการเก็บตกในส่วนนี้ให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างในช่วงนี้ อันดับแรกเลยครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องทำนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของการหาอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ภายในตัวเกมครับมีให้เราได้รับหลายทิศทางมากเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงดัน การขนของนะครับ การขนย้ายแล้วก็การคุ้มกันนู่นนี่นั่นครับ มีโอกาสที่เพื่อนๆจะ drop อุปกรณ์สีทอง ที่ตรงสายแล้วก็ไม่ตรงสาย ซึ่งในกรณีที่เพื่อนๆได้ตรงสายครับ เพื่อนๆสามารถใช้เองได้เลย ส่วนใครที่ได้ไม่ตรงสาย เพื่อนๆเอาอุปกรณ์ชิ้นนั้นนะครับไปทำการวางขายในตลาดนะครับ พอเราวางขายแล้วก็จะมีคนมากดซื้อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์เลเวล 30 35 ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด และก็ในส่วนนี้ครับเวลาเพื่อนๆขายของได้ครับเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของใบนี้มาเว้ยทุกคนนั่นคือดอกไม้สีเงิน ซึ่งในดอกไม้สีเงินเนี่ยครับเราจะใช้ในการซื้อของในตลาดเช่นเดียวกันครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าเป็นสายเติมเนี่ยเขาจะใช้เพชรในการเติมหรือว่าเพื่อนๆจะขายเป็นดอกไม้สีเงินก็ได้เหมือนจะขายได้นะนี่เห็นไหมขายดอกไม้สีเงินเป็นเพชรนะครับแล้วก็เอาเพชรไปหมุนอย่างอื่นต่อก็ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็นอกจากนี้ครับอุปกรณ์ก็จะมีวางขายในเต็มเนี้ยเต็มร้านค้าเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอุปกรณ์เลเวล 20 25 นะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังหาอุปกรณ์ 30 ได้ค่อนข้างน้อย แล้วก็คนค่อนข้างใช้เยอะเพื่อที่จะเอามาดันพลังนะครับก็แนะนำว่าในช่วงนี้หาอุปกรณ์ระดับ 20 25 ใส่ไปก่อน แล้วเมื่อเราใส่อุปกรณ์ตรงนั้นนะครับให้เป็นสีทองทั้งหมดแล้ว สิ่งต่อมาที่ต้องทำครับเวลาเราลง dungeon ทุกคนจะทราบกันดีว่าเราลงเสร็จเนี่ยเราจะได้ของเกลือค่อนข้างเยอะ ซึ่งของเกลือในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนของการสืบทอด status นะครับเพื่อที่จะเอา status ของอุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยมาใส่ให้กับอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่เราใส่อยู่ณปัจจุบัน แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่า เราสามารถสืบทอดได้แค่ status เดียวนะครับ ในกรณีที่คุณได้กำไลข้อมือที่ status level สูงกว่านะครับ ในส่วนนี้ถ้าคุณจะย้ายไปคุณต้องเลือกอันที่ดีที่สุดนะครับในการย้ายไปใส่อุปกรณ์ชิ้นนั้น เพราะว่า 1 ชิ้นย้ายได้แค่ 1 ครั้งนะครับ ต่อให้คุณจะคัดออฟได้สวยมากนะครับ5ออฟเนี่ยแต่คุณก็ย้ายได้แค่ออฟเดียว ในส่วนนี้เราต้องเข้าใจกันด้วยนะครับว่าเราจะต้องคัดออฟดีๆส่วนใครที่อยากหาออฟสวยๆครับก็สามารถไปดูในส่วนนี้ได้นะ แล้วก็เอาออฟเนี่ยครับมาทำการสืบทอดใส่ได้นะ ยิ่ง status สูงขึ้นหรือว่าออฟที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับเราจะได้รับในส่วนค่า CP ที่มากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะใช้ในการดันค่าพลัง และนอกจากนี้ครับเวลาเราทำกิจกรรมต่างๆภายในตัวเกมครับเราจะได้รับในส่วนของม้วนอัปเกรดเข้ามานะครับ ซึ่งไอ้ม้วนอัปเกรดเนี่ยครับเราจะใช้ในการตีบวกอุปกรณ์ แต่ก็ต้องบอกกันก่อนว่ามันสามารถนำไปใช้ได้ 2 วิธีนะครับ นั่นก็คือในส่วนของเอาเพชรเนี่ยมาซื้อม้วนอัปเกรดในร้านค้า มีขายนะครับผมในส่วนนี้ หรือว่าบางคนนะครับจะเลือกในส่วนของการไปซื้อตั๋ว GACHA เหรียญแมวนะครับเพื่อมาทำการสุ่มกาชาปองแมวนะฮะ ในกรณีในการสุ่มกาชาปองครับเท่าที่ผมลองสุ่มมา rate การออกค่อนข้างที่จะดีมากๆในส่วนของระดับสีส้ม เพราะว่าผมได้ก่อนการันตีหลายครั้งมากๆส่วนสีแดงครับเรายังไม่ได้แต่ถ้าในกรณีที่เราได้มาเราจะดันในส่วนของค่าพลังเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับตัวเกมมีกิจกรรมให้เราทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการไต่หอคอยนะครับนี่ไต่หอคอยเท่าที่เราไหวเนาะหลังจากที่เราไต่เสร็จปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของร้านค้าตรงนี้ครับผมเนี่ย2เท่าเราก็สามารถเอาเพชรที่เราได้มาเนี่ยมาซื้อตั๋วตรงนี้เพิ่มเติม ซึ่งในส่วนนี้ครับมันก็จะมีขายเรื่อยๆหรือว่าใครไม่อยากใช้เพชรในซื้อในส่วนของตั๋วครับเพื่อนๆก็สามารถหาตั๋วได้จากการลงตรงนี้ไว้ทุกคนไอ้พวกเนี้ยครับบททดสอบอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องชนะนะครับแล้วก็จะได้รับมา แล้วก็นอกจากนี้ฮะคุณจะได้ในส่วนของชิ้นส่วนการ์ดสีทองด้วยนะครับก็จะมีสีแดงถ้าผสมแล้วก็จะมีโอกาสได้รับแล้วก็ skill point ซึ่งในส่วนนี้ครับสามารถมาตามเก็บตกได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บตกเนาะดันพลังไปถึงก็ไปลงหรือว่าจะลงก่อนที่พลังถึงก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราก็สามารถเอาชนะได้นะ ถ้า combo แมวจริงๆครับก็สามารถ combo ได้ง่ายด้วยนะ จุดเหล่านี้ครับก็จะเป็นจุดที่เราควรเก็บตก และนอกจากนี้ครับเราจะได้รับในส่วนของหุบเขาบ่อเหมันก็คือแบบความสำเร็จของแต่ละพื้นที่นะครับมันจะส่งผลต่อสมุดนะครับผมทุกคนก็คือว่าในส่วนของสมุดเนี่ยเวลาเราแลกได้นะครับหรือว่า point ถึงเนี่ยมันจะได้ของรางวัลแล้วก็มีในส่วนของพาหนะด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสำเร็จเนาะแต่ละจุดก็จะมีความสำเร็จที่แตกต่างกันใครว่างนะครับก็สามารถตามเก็บตกอย่างนี้ เพราะว่าเราจะได้รับม้วนคัมภีร์อัปเกรดและไอ้ม้วนคัมภีร์อัปเกรดแล้วก็เหรียญแมวที่เราได้มาครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มแมวหรือว่าเอาเหรียญอัปเกรดนะครับเหรียญม้วนคัมภีร์อัปเกรดเนี่ยมาทำการอัปเกรดอุปกรณ์ของเราซึ่งอัพตามระดับจะดีที่สุดครับเมื่อเราปลดเลเวล2เลเวล3เนี่ยมันจะได้ในส่วนของค่าพลังที่เยอะมากๆนะครับผมเมื่อลองเทียบถ้าเราอัพชิ้นใดชิ้นหนึ่งฉีกแล้วนะครับอันเนี้ยคุ้มค่าที่สุดและนอกจากนี้ครับเวลาเราได้อุปกรณ์ต่างๆครับไอเนี้ยมันจะเป็นจุดสำคัญมากๆเลยที่สายฟรีอย่างเราอ่ะจะใช้ในส่วนของการดันค่าพลังนั่นเองนะครับตอนนี้เรารู้ในส่วนของอุปกรณ์การตีบวกแล้วก็ภูตแมวแล้วใช่ไหมครับต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนั่นเองสำหรับระบบการ์ดครับเวลาเราทำกิจกรรมเราจะได้รับชิ้นส่วนมาไม่ว่าจะเป็นการขนของคุ้มกัน แล้วก็ทำความสำเร็จในแผนที่ครับคุณจะได้รับชิ้นส่วนมาแล้วก็มีโอกาสได้รับการ์ด arena ก็ได้รับการ์ดเช่นเดียวกันครับมันก็จะมีเซตเนาะก็คือไอเนี้ย Chaos จะเป็นของ arena แสงอรุณจะเป็นเซตพลังโจมตีแล้วก็ในส่วนของครอบจักรวาลก็จะเป็นพวกบล็อกพวกฟื้นฟูการรักษา แม่นยำนะครับปัญญาอันนี้ก็แล้วแต่สายนะว่าแต่ละสายเนี่ยใช้ค่าสถานะอะไร ซึ่งเวลาเราใส่ครับมันจะมีในส่วนของ combo นะครับหรือว่าโบนัสในส่วนนี้นะครับซึ่งมันจะมีในส่วนของการตีบวกนะครับอัปเกรดถึงเราจะได้รับโบนัสเซตโดยตรงแล้วก็การอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสและนอกจากนี้ครับเวลาเราใส่ไปเซตเราก็จะได้รับโบนัสในส่วนนั้นด้วยเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ครับเรายังสามารถมาล้างตรงนี้เพื่อหาออฟที่ดีที่สุดหรือว่า status ที่ดีที่สุดได้ ก็ล้างไปเรื่อยๆครับก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ status ที่สูงขึ้นก็ใช้ในส่วนนี้เยอะขึ้นเนาะและนอกจากนี้เวลาเราใช้แล้วนะครับเราสามารถมาย่อยพวกก๊าซสีฟ้าหรือว่าสีม่วงที่เราไม่ได้ใช้แล้วออกได้เหมือนกันนะครับผมก็ย่อไปได้เลยนะครับเราก็จะได้รับชิ้นส่วนแล้วก็เหรียญกลับมาในการตีบวกกันต่อนะครับอันนี้คือส่วนที่เราต้องทำนะและนอกจากนี้ครับสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันแล้วก็ในช่วงนี้ก็คือในส่วนของ quest สำคัญ ซึ่งตัวเกมนะครับเพื่อนๆจะมีในส่วนของ quest สำคัญให้เราทำนะครับมันจะเลคเชอร์ไว้ว่าสำคัญเนาะซึ่งในส่วนของเวลาครับก็จะเป็นเวลาที่เร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมงครับถ้า quest บอกว่าเริ่มบ่ายโมงแสดงว่าเริ่มตอนเที่ยงนะครับก็สามารถรอทำ quest พวกนี้ได้แล้วก็ quest พวกนี้จะส่งผลต่อของรางวัลเห็นไหมก็มีโอกาสได้รับการ์ดนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นเราสามารถไปตามเก็บตกพวกนี้ได้และที่เหลือเราก็สามารถไปทำในส่วนของ quest ฟาร์มนู่นนี่นั่นครับหรือว่าพวก life skill ต่างๆนะครับอันนี้เราก็สามารถตามเก็บตกได้ ช่วงนี้จะยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็จะเป็น loop ประมาณนี้นะครับถ้าเราทำเก็บตกหมดแล้วก็ลงในส่วนของ dungeon ที่ตัวเกมให้ลงเนี่ยเราจะใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าถ้าเราไปแบบปาร์ตี้ครับเราจะใช้เวลาเคลียร์พวกเนี้ยที่สำคัญสำคัญนะประมาณไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับทุกคนแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของพวก life skill แล้วก็ระบบที่เราจะมาทำแค่ช่วงเวลาสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับเพียงเท่านี้ครับคุณก็สามารถวน loop กิจกรรมต่างๆภายในตัวเกม Tree of Savior Neverland ได้แบบชิลๆแล้วก็สบายได้ยิ่งขึ้นนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้ของตัวเกม Tree of Savior Neverland ระบบต่างๆ ยังไม่มีอะไรให้เราทำมากเพราะว่าจะเป็นในส่วนของช่วงเริ่มต้นเนาะแต่หลังจากนี้ครับมันจะมีในส่วนของระบบอื่นๆ มี dungeon เพิ่มเติม แล้วก็การหาอุปกรณ์ที่สูงขึ้น ซึ่งสายฟรีครับคุณสามารถไล่ตามในส่วนของระดับอุปกรณ์ตามหลังไปได้เรื่อยๆแล้วก็เวลาคุณได้อุปกรณ์ที่สูงขึ้นที่ไม่ใช่สายตัวเอง เพื่อนๆยังสามารถนำมาขายในร้านค้า เพื่อทำการสะสมดอกไม้สีเงินเอาไว้ซื้อของในร้านค้ากลับมาอีกรอบก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ